แล้วก็เอาฟ้าลง
มีช่วยจับ อืม
ก็
สีอะไรต่อลูก
สีแดง ฟ้า ไปต้อง
เก่งลูกอ่ะแถวต่อไปครับ
เขียว
อืม
อันนี้สีอะไร
อันนี้สีอะไรอะลูก
อันนี้สี เหลือง
อืม แล้วโจทย์สีอะไร
สีเขียว
อืม
เอา สีแดงลงไปก่อน เอาสีแดงลง
อืม
สีเหลือง ลงไปก่อน
อืม
แล้วก็ สี เขียว
จ้าเก่งลูก เยี่ยม
ก็ต่อไปสีเหลือง
เอ้ยดูแถวกันลูกเขียวแล้วอะไร หนูดูทีละแถวลูก
เขียวแดง
ครับหนูทำทีละแถวนะ
เอาออก ลง ไป
เก่งมาก แล้วต่อไปสีอะไรครับลูก
ต่อไป สีแดงเหลือง
เยี่ยมเยี่ยม อ่ะ
ต่อไปเหลือง
อืม เอะเอะเอะเอานั้นออกทำไมลูก
เอาฟ้า
สองแถวถูกแล้ว
ฟ้าออก เอา ฟ้าแดง แล้วก็ อันนี้ ออก มี
ครับ
มัน
อืมแล้วสีอะไรต่อครับ
สีก็สีเขียว
อืม
เขียวแดง เขียวแดง ฟ้า
เยี่ยมถูกหมดยัง ถูกหมดแล้วเก่งมากลูก <laughs>